หนังเกี่ยวอะไรหนังผีหรือว่าการเดินทางที่แบบคนหายไปอันนี้อยากรู้เฉยๆนะครับ ยังไม่ถามดีกว่าไม่ต้องตอบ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  ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ
รีเบิร์ทีวี5
เดี๋ยวไปดูไอ้นี่เอง ขอไปดูดิขออ่านหน่อยดิ นี่ไง1899ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เห็นเหล่าผู้โดยสารบนเรืออะไรสักอย่างเนี่ยจะขายปริศนาที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นฝันร้ายและสะเทือนใจได้โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยไม่น่าดูเลยวะเนี่ยไอสัตว์ ไม่น่าดูเลยเนี่ย
เดิมเลยพี่ ลุงครับต้องไปที่นู่นไหมครับ
ไป
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวกูพานำทัพเอง
ได้ครับ
งั้นผมเฝ้าที่นี่นะลุงอยู่เฝ้าอาตี๋
เฮ้ยเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมคนตอนแรกที่ไปพี่เหมือนเดิมพี่
รถสี่มารถสี่มา
ใจไปเติมจัง
อีกคนนึงมาอีกคนนึงมาไอเชียไอ้ไม่ต้องไอ้มันไป
ไปเรางัดไปอยู่เราขั้นสองอ่ะ
มีใครเอายากันไหมครับ
เอามาเลข765 765
พี่เซอร์ก็เป้าเดี๋ยวผมไม่เล่นให้
ไม่ต้องไม่เอา เขารอเดฟว่ะรอบนี้เขาไม่ไปหรอกครับเดฟ
ต้องเล่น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  เข้าไปเล่นข้างในเซิร์ฟเข้าไป เล่นช้าไว้เล่นช้าไว้เล่นช้าไว้
ยื้อไว้ยื้อไว้
เข้าไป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 ปาดเข้าไปปาด
เดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ตรงนี้ให้
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ตายหนึ่ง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 
เข้าไปในสิเข้าไปในสิเข้าไปใน
ถอยถอยถอยออกไปออกไปอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะมันไม้ เยอะแล้วออกไปเยอะข้างนอก
ระวัง
มาชบยัง
ผู้หญิงตายผู้หญิงตายผู้หญิงตาย
หมดแล้วครับลงข้างในตายหมดแล้ว
ชุบพี่นุก
สวนเลยจุบแล้วสวนจุบแล้วสวน
ชุบพี่นุกชุบพี่นุก ใช่ไหมเออพี่นุกชุบพี่นุกชุบพับชุบพับ
ชุบพี่กอบแล้ว
ชุบเต่าชุบเต่าชุบเต่า
ออกไปดิโซดาเปล่าเราไป
สวยแจ็ค
พี่มาลงมาลงมาลง
เยอะ
ชุบปลาแล้ว
ชุบเต่าชุบเต่าแล้ว
ชุบพี่ฝันอยู่ชุบพี่ฝันอยู่
ชุบแล้ว
มีลองมี
พี่นุกชุบใครอ่ะ
เดี๋ยว cancel เดี๋ยว cancel
เฮ้ย โอ้ยชิบหาย
เฮียชุบพี่เขา
ตาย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 มาเชียร์เขาตาย
ได้ป่าวะ
เฮ้ย
เพื่อนมาอยู่ปะเพื่อนมาทันปะ
โทษโทษ
สวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
สวยเฮียเนื้อโคตรโหดไอ้เนื้อโหดจัด
ว่างยิงกูหน่อย
เฮียเนื้อโหดจัด
ชุบแล้วชุบแล้ว
สวยสวยสวยระวังหลังโซโซหลังเข้า
ปืนชุบใครพี่ปื๊ด
หลังเข้า
มีใครชุบลุงยัง
ไอ้ค่าดิค่าตัวชุบดิค่าตัวชุบดิค่าตัวชุบดิสวย ค่าไปค่าไป
ผมชุบชุบมีต่อชุบมีต่อ
จบแล้ว
อ้าวจบแล้ววะ
จบแล้วจบแล้ว
ออกไปตั้งแต่ไม่ได้วะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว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 
ไม่ใครงัดได้อะเขางัดได้เหรอหรือใครงัดได้วะหรือว่าเราวิ่งออกอะ
ไม่รู้เลยครับลุง
เขาออกตอนไหนวะ
เขาน่าจะวิ่งออกปะ
ทางเราอะได้แต่ที่เนี่ย
ไม่เราจะดูยังไงอะว่าเราได้ของอะ
อยู่ที่ใครอะครับใครเป็นคนวิ่งออก
ใช่ครับต้อง
ใครวิ่งออก
ไม่ยังเรายังไม่ได้ปล้นใครเลยอะ
แล้วแต่ว่าเขาปล้นไปแล้วหรือเปล่า
ไม่กระเป๋า
มันจะมีกระเป๋าสะพาย
ไม่กระเป๋ากูเห็นผู้หญิงอะยืนไอ้นี่อยู่กูอะฆ่าผู้หญิงตาย
ผมเห็นเป็นผู้ชายอะพี่พายเป๋าอะ
อ๋อเหรอมันวิ่งออกเหรอ
ใช่
เขาจะวิ่งออกไปแล้วครับ
มันไม่ได้ตู้สองลุง
ไม่เป็นไรงั้นเขาก็ไม่ได้ไง
หน่อยอาจารย์
เราก็
เขาน่าจะได้ไปนิดเดียวครับ
เราป่วนเขาไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ใครรถเต็มขึ้นมาได้ครับ
ได้ด้วยครับ
ขึ้นมาเลยรถครอบครัว
เขาได้ตู้แรกเขาได้ของ
ได้แค่ตู้เดียวเขาวิ่งเลยครับเขาได้ตู้เดียว
ได้ของปะ
ต่อได้
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าได้ไม่เต็ม
ได้น้อยครับได้น้อยอยู่ตู้แรก
ได้น้อยมาก
ดีแล้วดีแล้วเรายัดเขาแบบนี้เรื่อยๆ
เขาตายเยอะจัดลุง
ที่เราเข้าไปนะโคตรเยอะอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
โดนมาเชกูปะไม่โดนกูตีเลยใช่ปะ
ไม่โดนเลยพี่ตก
โอ้
ไอ้เชี่ยเนื้อโคตรโหดอ่ะแต่กี้เนี่ยโหดจัดอ่ะไอ้เต๋าอ่ะไอ้เต๋าแม่งโหดสัตว์เลยไอ้เหี้ยเต๋าแม่งวิ่งไล่แทงชิบหายอะตะกี้น่ะกูมองมันอยู่อ่ะ
ครับ
เอ้ยเต๋าโหดจัดเลยตะกี้นี่วิ่งไล่แทงแบบไม่สนโลกเลยอ่ะ airdrop อีกกี่โมงอ่ะไม่มีแล้วปะ
ตีสามครับตีสาม
ตีสาม
ตีสามครับ
ไม่มี airdrop เลยปะ
ไม่มีแล้ว
มีแล้วครับ
ต้องไฟฟ้าปะเนี่ย
ไอ้ใครมีไอ้ใครมีสบู่บ้างขอสบู่หน่อยเลย
เลขอะไรครับลุง
765
เอากี่เม็ดพี่อยู่ไอ้มีกี่เม็ด
พี่มี2 เม็ด
เอาครับเอาครับ
ผมไปนอนแล้วครับพรุ่งนี้ผมมีเรียนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
ไอ้เหี้ยปั่นกูเสียเลยสัส ไอ้เหี้ยแต่งไทยวะแต่งไทยเก๊กเลยนะรำไทยเก๊กเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้สัสโคตรปั่น
หนีดิพี่รออะไรอ่ะ
มาเชแม่งแรงจริงไอ้เหี้ยสองทีตายอ่ะ แบบโหดจัดอ่ะ อยากเปิดการ์ดต่อเลยว่ะเนาะสนุกดี
เออ
ยังไม่เจอกูอายุเป็นมาดิอายุเป็นมาดิ
ได้ครับลุง เธอตื่นขึ้นมาเราไปล้างแค้นเธอพี่รู้เธอทำได้
พี่โดนนะถ้าพี่ประมาทพี่โดนนะพี่เป็ด พี่โดนนะน่ะโดนนะน่ะพี่เป็ดโดนนะน่ะ
ผ่านแล้ว
โดนนะน่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงไปบอกไอ้ TikTok ไอ้ที่มันตัด top ไหมลงดิไอ้เหี้ย
โอ้
เดี๋ยวเอาช็อตลุงไปใส่ช็อตสุดท้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี้ได้ที่5ได้ไงอ่ะกูถามจริง
โอ้ เกิดพี่
ใจเย็นลุงใจเย็น
มันมีคลิปไหนอะลุง
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
โอเคได้เลยน้อง หรือมึงอยากลองอ่ะแจ็คอยากติดอยากเอา top ออกป่ะมึงอ่ะ
ได้
เอามามึงอยากเอา top ออกแล้วกี้มึงอยู่ top ไหนมึงอยู่ top 4หรือเปล่าเขาเรียงมึงอ่ะ
top 7ครับ top 7
กูอยู่ top 8ป่ะ
ติดอันดับอะไรด้วยวะ ไม่รู้เหมือนกัน เท่าไหร่ด้วยช่วงเนี้ย
ใช่หรอ
กูติด
เชี่ย
โอ้โห อันดับอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ดีครับ
หัวแข็งปักอะลุงหัวแข็งปักอะ
เอาใหม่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  เอาแก้เกมต้องแก้เกม อุ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ เหมือนกัน1-1แค่นั้นแหละ อันนี้ไม้ไม่ได้ฝึกเลยนะเนี่ย วินท้ายนะวินท้ายนะจะเลื่อนลำดับนะวินท้ายนะมึงจะตกมาระดับ8นะเฮ้ยมึงกูชนะไอ้ระดับ5ไปละ ตอนนี้มึงจะอยู่ระดับ5แล้วกูอยู่ระดับ4
ไอ้แจ็คหรอก
อะไรอ่ะ
บอกแล้วไม่ไหวหรอก
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เลิกไอ้เนิร์ด
แก่แล้ว บอกแก่แล้วไงแก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
ตื่นมา
ไม่รู้หรอกครับสลบอยู่
โอเคกูยกระดับ5ให้มึงแล้วกันแค่นั้นแหละ
ดับเพลิงเฉย
ไม่มันมีคนจัดระดับ JK ไง ไม้ JK อ่ะกูไปอยู่ระดับ
ใครอยู่ระดับหนึ่งอ่ะใครอยู่ระดับหนึ่งเดี๋ยวเราได้ซัดระดับหนึ่งเลย
ไอเวส
มันไม่อยู่อ่ะเดี๋ยว
ไอไปอันดับ2ไหนอันดับ2ลงมาดิระดับ2
ไปมา
ลุงปรับหน่อยลุงปรับหน่อย
มาดิมาดิ
อะไรลุงจะไปสู้ได้ไงอ่ะเอางี้ดีกว่า ไม่เราจะท้าชิงง่ายมันก็เป็นระดับ2ได้เลยมันก็ข้ามกระโดด
กูรู้ไม่กูรู้ step กูรู้ step ไอ้เหี้ยนี้แล้วไม่ต้องกลัว
ตีผมแทงลุง10,000
ชอบดักลุงชอบดักไอ้ไปชอบดัก
อาตีรับไหม
ไป100,000มา
อ่ะผมมี10,000อ่ะ
เฮีย
มาไป100,000เหมือนกันนะ
เออหัวไป100,000
โอเคมาจ่ายด้วยไอ้แป๊บ
ผมมี10,000
มา
เอามา10,000
มึงเอา10,000ก็เอามึงเอาไงมา
741
741กับ
คนละ5,000
741กับ769
769กับ741เอ้ยเดี๋ยวตั้ง
เหมือนกินหมูกรอบอ่ะไอ้เหี้ย
กระดูกก็โรยลาแล้วมึงแทง
ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวผมก็แทงเหมือนกัน
ว่างๆอ๋อแทงไอ้ไป
แทงลุงนี่แหละ
อ๋อโอเค
กดให้741กับ7
ว่างๆกินแอนลีนมาแล้วลุงกระดูกปอกหมดแล้ว
มา
อะไรอ่ะไอ้เชี่ยมันตีไวจังอ่ะ
เดิมเลย
9
ท่าเดิมเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ดูเว้ยแต่ยังไม่ได้ดูเชิงไงแบบเชิง
นี่ทำไมมันไวจังวะ
ไก่อะไรเงี้ยแบบว่า
เต็บกำลังมาลุงตายที่เดิมด้วยนะพี่ดูดิ
ตายไก่ที่หน้ามากูเองไอ้เหี้ย
ผมชอบมวยรองอาตีห้าอาตี10,000อะ
มาไม้
ไปแสนหนึ่ง
มึงจะฆ่ากับน้องทำไม
จูข้าวเพื่ออีกแล้ว
มา
ลุงไม่เป็นไรลุง
มาถ้ากูชนะไม่ถ้าพี่ชนะถ้าพี่ชนะไปนี่คืออยู่อันดับ2ใช่ป่ะลุง
ไม่ใช่มันจะขึ้นมาอันดับ2เลย
โอเค แล้วกูไม่รับใคร
นี่
นั่นไงเรียบร้อยแล้ว
1-0
ไม่ตายไม่ตาย1-0 1-0
อยู่อันดับ2แล้ว
ไม่ใช่
เซิร์ฟอันดับ2แล้ว
กูเป็นคนตีกูเป็นคนตีกูเป็นคนตี
แต่เซิร์ฟขึ้นอันดับ2แล้วเนี่ย
ไม่ก็ถือว่าเป็นกูเพราะกูดวลกับมันอยู่
อ๋อสแตน
กูนำอยู่1-0ใช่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 เหลืออีกวินเดียวชนะมัน ชุบมันนี้ชุบมันนี้ อีกวินเดียวชนะมันแล้วก็กูอันนี้จบเลย ไม่ได้กดดันนะน้อง
โคตรตึงอ่ะ
ไม่ได้กดดันนะน้องแต่พี่ระดับ2นะถ้าแพ้แค่นั้นละ มีฝีมือเท่าไหร่รีดมา
พี่โดนมันดักแน่
โคตรตึงอ่ะ
กูไม่กูรู้ว่ามันจะทำอะไรอ่ะกูรู้ โอ๊ยล้ม
โอเค
นี่รู้ไม้เดียวพอ
กูรู้ว่ามันจะทำอะไร
ไอ้เหี้ยสมเพศไอ้เหี้ยกูยังวิ่งกับมันได้อยู่เลยไอ้เหี้ยดีแบบไม้เดียวไปหวันเลยสัตว์สมเพศไอ้เหี้ย
กูรู้
รู้จะทำอะไรแต่ป้องกันไม่ได้
จะขี้กระเป๋าเลยครับ
เลข764 764 100,000 100,000
ตะกี้ฟุกจัดไอ้เหี้ยมาเอาใหม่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 เนาะ
ผมมีหมื่นเดียวผมแทงหมื่นเดียว
แล้วก็จะดวลไม่ได้แล้วใช่ป่ะก็เหลืออีกวินหนึ่งแล้วแพ้ปุ๊บวันนี้ก็จะดวลไม่ได้
หมด20,000แล้ว
ใช่พี่ตีทำไม่ได้นะพี่
ชิลเนาะ
พี่เอาท่าเดิมนะพี่ตีไม่เอานะ
มีขึ้นเก้า
พี่ตีตีเลยพี่อย่าไปกลัวพี่พวกที่นี่มันชอบรับ
กูไม่ได้กลัว กูมันตะกี้มันไม่ได้รับมันบุกใส่กูมันมาดิ
มันเล่นมาขี้กลัวจัดเลยพี่พวกเนี้ย จะเป็นโนหนึ่งอย่างกลัวอยู่
กลัวจะตีก่อนไอ้เหี้ยเนี่ยตายละ
เนี่ยตายละ
กูดับสองจบ
อันดับสอง
ไม่ใช่มึงต้องสองอีกวินหนึ่งดิ
อะไรจบแล้ว2-1แล้ว
ไม่2-1ยังไง2-1ยังไง
ก็ลุงยังแพ้2-0เลย
ไม่มันในนี่
ลุงยังแพ้2-0เลยจะไม่อะไรอีกอะอะไรอีกลุงยังแพ้2-0เลยก็ที่2-1แล้วไง best of three ไงงงอะไรอะ
อะไร2-1ยังไงเกมแรกมึงชนะได้ไงเกมไหนมึงชนะ
ชนะไงตะกี้ที่เซิร์ฟตีให้ไง
ไม่เกี่ยวไอ้ควายอันนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
น้องว่ามาพูดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาแล้วแต่เอางี้ไอ้ตีชนะแต่ว่าคนในใจรู้อยู่ว่าใครแค่นั้นอะ
ก็อันดับสองก็อันดับสอง
โอเค
พี่ตีขอชิงที่สอง
มึงลงมามึงลงมาไม่มึงลงมามึงลงมาไอ้เหี้ยก็กังขาเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ยกูก็งงว่าฝีมือกูก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วนะ ทำไมต้องมีข้อกังขาด้วยวะ
ตัวเองโดน
โคตรขี้โกง
ตัวเองโดน
ขี้โกงทุกดอก
เอาง่ายๆเหี้ยยืนที่สูงเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยกังขาไหมล่ะมึง
มีใครบอกอะไรปะมีใครบอกอะไรปะ
ไปไอ้เหี้ยไปเลยสัตว์
โอเค บอกเมื่อกี้เขาเรียก
ขนาดวิธีโกงนี่ยังแพ้เลยไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยกูยอมเป็นแพ้แต่กูไม่โกงดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่ได้โกงอะไรเลยก็แข่งครบนี่ไง
โชว์ไป
ได้เดี๋ยวโชว์เองมาพี่ติดูพี่ติดูไว้
นี่ไอ้แจ็คน้องกู100,000ใครเล่นไปเล่นนี่
ล้านหนึ่งไหมกูไอ้ไป
เอาไป100,000เอาไป100,000
เอา100,000
100,000มา100,000มา100,000ไอ้ไป100,000มา
โอเคมา
หมูมุกกุ้งหุ่นอุ่นถุงต้มนึ่ง นี่ไงตีเป็นเหมือนกันน้องกูก็ตีเป็นเหมือนกัน
โอเคมา769
อะไรยังไม่จบยังไม่จบ
เอ้าโอ้ไม่เล่นแบบวินไปวิน
ไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเคโอเค
ถือว่าเงินเดิมพันสูง
เล่นเกมก็ได้เล่นเซตก็ได้เล่นเซตก็ได้ไงก็ได้ตังค์อยู่แล้ว
มันด่ามันเสียจัดแจ็คแค่นั้นแหละไอ้เซิร์ฟมึงเล่นไอ้แจ็คมึงเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ไม่ผมเล่นไป100,000
อะไรงั้นมึงก็ไม่
ผมบอกไป100,000
งั้นมึงจะได้กินตังค์กูได้ไงไม่ได้ไม่ได้กูเล่นกับลุง
อะไร
กูเล่นกับลุงเขาแค่สองคน
ไม่เซิร์ฟมันบอกแล้วไอ้เซิร์ฟบอกแล้ว100,000
กูเล่นกับลุงเฉยๆกูไม่เล่นกับมึง
ไม่พี่เล่นกับ
เขาเป็นคนเปิดเขาจะไม่ได้เปิด
อะไรไอ้เซิร์ฟมึงดูดิโคตรขี้โกงอ่ะ โอนมาเลย
ยังลืมอ่ะ
765อะไรมึงดูดิโอ้ยเฮีย โอ้โหไอ้สัตว์
หนีเลยเหรอตี
ยังดาบจัดอ่ะโอ้โห โอ้โห เยี่ยเตียนมันนันความเชื่อถือ โอ้ไม่ใช่เตียน